อ่านี้หมีจะมาบอกนะครับ ช่องทางการเติมเงินนะครับสำหรับ Elastic Shop นะครับ เพื่อนๆ แอดไปได้เลยครับที่ Facebook เห็นไหมครับ Elastic Shop ที่มีวงสีแดงไว้นะครับ แล้วก็ ไลน์ Elastic Shop นะครับ ตรงหน้า E จะมีตัวแอดด้วยนะครับ ปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใบใบมีใบรับรองทะเบียนการค้าด้วยนะครับ แล้วก็เปิดมาเนี่ย อยู่ แปด ปีรับประกันนะครับว่าเพื่อนๆทุกคนเติมปลอดภัยแน่นอน แล้วก็จะมีในส่วนแทบทุกเกมจะมีการเติม ยู ไอ ดี ด้วยนะครับ แล้วก็มีในส่วน ไอ ดี กับพาสแต่ว่าส่วนใหญ่จะมี ยู ไอ ดี เพื่อนๆสามารถเติมและปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ อ๋อสวัสดีครับหมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Samkok tactic M นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงตู้กิจกรรมที่จะมามีตู้ใหม่เนี่ย อันนี้คนถามมาเยอะว่าอีกกี่วันมานะครับ วิธีดูก็คือให้เพื่อนๆดูกิจกรรมขุนพลล่าสุดเลยอย่างลกซุนถูกไหมครับ เห็นไหมเขาจะบอกว่าเหลืออีกแปดวัน เพราะฉะนั้นแล้วตู้ใหม่ของพี่แห่หัวตุ้นกับจิวี่ก็คืออีกแปดวันมานะครับ ก็ถ้าเป็นไปได้ช่วงนี้คนที่เล่นงอก็หรือว่าวุยเนี่ยมีแนะนำว่าอย่าใช้ทองเยอะนะ เก็บดองไว้เลยถ้าเจ็ดหมื่นแสนหนึ่งเพราะว่าพี่ตุ้นมาก็วุยถูกไหมอ้าวเป็นจิวยี่มาก็ออก็งอนะ เพราะว่ามันคือตัวเดอะแบกของของทั้งสองฝ่ายนะครับ อ่ะต่อไปกิจกรรมเรือตอนนี้หมีโอ้โหบอกจริงมันจะบอกว่าคุ้มดีป่าวะหรือว่าดวงหมีอับปีเองวะเนี่ย เปิดไปทั้งหมดเนี่ยห้าสิบครั้งใช่ไหมสองห้าร้อยโลร้อยโลนี่ <laughs> หมีได้ขุนพลแค่สองตัวเองนะ <laughs> ได้ขุนพลแค่สองตัว บางคนก็เปิดแค่สิบยี่สิบทีก็ได้ ก็ ใช้คำว่ากิจกรรมใช้ได้แล้วกัน ถ้าเกิดคนดวงดีก็มันมันก็ดีอะถ้าคนดวงไม่ดีก็ก็ไม่ต่างกับที่เราไปซื้อเตียวหุยมาเป็นตัว <laughs> ซื้อเตียวหุยตัวเก้าพันหกก็ไม่ต่างกันอะ อ่าต่อไปกิจกรรมนะครับที่มาใหม่ในวันนี้มีอะไรบ้างนะครับ ก็นี่เลยกิจกรรมลมหวนคืนน้ำนะเออเดี๋ยวมีกิจกรรมจัดเองด้วยนะครับ กิจกรรมสายลมหวนคืนสายน้ำเป็นอะไรใช่ไหมครับ มันจะให้เราวางเรือเห็นไหมหนึ่งเรือเนี่ยก็ประมาณหนึ่งร้อยตำลึงนะครับ แต่ละวันเราสามารถทำกิจกรรม Active ฟรีรวมทั้งหมดคือตัวที่เราซื้อเนี่ยประมาณแปดลำนะครับ เพื่อทำการวางเมื่อถึงเวลาสรุปผล กดเปิดแท่นบูชาเพื่อรับรางวัลในวันนั้น เมื่อวาง เมื่อวางสามารถเลือกช่องใดก็ได้ วางเรือปั้นจั่นจำนวนเท่าไหร่ก็ได้ สรุปผลจะได้รางวัลที่ตรงกันตามทิศทางลมตำแหน่ง ของ เรือกำปั้นนะครับ ข้อที่สามภายในช่วงกิจกรรมเรือกำปั้นที่ยังไม่ได้วางจะไม่ถูกเก็บไว้ โดยหลังจากสิ้นสุดกิจกรรมขอให้ทุกท่านคือ ให้ทุกท่านตามสัดส่วนหนึ่งต่อร้อยตำลึงนะ ก็สรุปง่ายๆเลย ก็คือมันเป็นมันมันเป็นกิจกรรมที่เราซื้อเรือหรือว่าจะทำกิจกรรมรายวันเนี่ยมันจะให้เรือปั้นน้ำมาแล้วก็วางครับเนี่ยอันนี้หมีก็วางเห็นปะวางหนึ่งก็คือคูณหนึ่ง เนี่ยหมีก็วางรอบๆวันแรกมันจะวางได้อยู่แค่เจ็ดนะ มันคือกิจกรรมแบบอ่าเดี๋ยวหมีให้ดูนะเนี่ยกิจกรรมอยู่แค่สองวันสิบห้าชั่วโมงนะครับนั่นหมายความว่าเพื่อนๆสามารถลงไปเนี่ยหลังจากหมดกิจกรรมเห็นไหมมันจะได้เอ่อทองคืนเนี่ยคืออัตราหนึ่ง หนึ่งต่อร้อยนะ แต่นี่หมีไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันได้คืนเยอะแค่ไหน แต่ถ้าเกิดอันนี้แค่แนะนำนะ ถ้าเกิดเป็นผู้เล่นวุยกับง้อตอนนี้ตู้ใหม่จะมาอีกแปดวันหมีแนะนำให้เก็บทองครับ แต่ว่าอันนี้อาจจะทำในส่วนที่ว่า เออเราหาเนี่ยเรือฟรีจากทำภารกิจรายวันเราก็มาลงแค่นี้ก็พอนะครับ เป็นไปได้ถ้าเล่นวุยกับง้อหมีก็แนะนำว่าให้เก็บทองดีกว่าช่วงนี้ อย่าไปใช้อะไรที่แบบ เออจะพูดว่าไงอ่ะมันไม่ทำให้ทัพเราเก่งอ่ะเราควรจะโฟกัสอะไรที่มันทำให้เราเก่งไปเลยหมีพูดถูกไหมครับ อย่างวุยก็แฮหัวตุ้นมันคือตัวแบกเลยนะ อันนี้สำหรับคนไม่รู้นะแฮหัวตุ้นนี่คือตัวแท้งแบกที่สุด จะบอกว่าไงดีอ่ะเป็นตัวที่ตายยากสุดในเกมแล้วถ้าถ้าในบรรดาแทงนะครับ ต่อไปง้อจิวยี่ก็อย่างที่หมีบอกครับว่ามันเป็นตัวเดอะแบกเลยเป็นตัวเผาไฟที่แรงมาก เอาง่ายๆทับง้อตอนนี้ยังไม่เก่ง แต่ถ้ามีจิวยี่มาคือโคตรเก่ง อ่ะก็จบในส่วนกิจกรรมนะครับเผื่อเพื่อนๆมีคำถามอะไรก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับ โดยส่วนตัวตอนนี้ก็ดูทองหมีแล้วกันเหลือเก้าสิบสามหมีก็ลงได้แค่นี้แหละ <laughs> หมีก็เอาตามมีตามเกิดแล้ว เพราะว่าช่วงนี้หมีจะพยายามเปิดตู้ไงเพราะว่าจกตอนนี้เราสามารถทำหกดาวมีเหลือหกดาวอยู่แค่กวนอูกับจูล่งหมีจบแล้ว เสร็จแล้วหมีก็จะดองเพชรยาวเลยครับอันนี้อันนี้เราพูดถึงผู้เล่นจกด้วยนะที่ฟังอยู่ ก็ทำไปเลยเตียวหุยหกดาวแล้วต่อไปก็กวนอูจูล่งหกดาวสามตัวแล้วเก็บทองยาวเลยครับฮองตงไม่ค่อย ถ้าฮองตงเนี่ยไปไปเก็บเศษเอาก็ได้ อันนี้หมีแนะนำนะ แต่ว่าไม่แนะนำให้ถ้าเกิดจะหาฮองตงให้มาอย่ามาหาในตู้นี้ไม่ต้องทำครับเก็บทองไว้ เดี๋ยวอีกประมาณสามตู้อ่ะ ต่อไปคงเอาไอ้นี่มาแล้วบางทองบางทองมาก่อนขงเบ้งนะ บางทองมาแล้วค่อยขงเบ้งมา แล้วเราก็ค่อยไปลงกระหน่ำบางทองหกดาวเลยครับ แต่ว่าอย่างที่หมีบอกคือการเก็บทองเราต้องใช้เวลาสามตู้เพื่อนๆก็ คือเกมเนี้ยเพื่อนๆระลึกไว้เลยว่าให้เราลงแต่ตัวแบก เพื่อนๆพอเข้าใจไหมตัวแบกตัวไหนที่มันเก่งของของฝ่ายก๊กนั้นนะเพื่อนๆจัดหกดาวไปเลย ตัวไหนที่เราจัดหกดาวคือตัวที่เราเล่นยาวอ่ะแค่นี้สรุปสั้นๆฮะต่อไปก็คือแพ็คจัดเองนะครับแพ็คจัดเองเนี่ยอยู่ที่ว่าเพื่อนๆขาดอะไรนะครับ แต่ว่าโดยส่วนสายฟรีสายเติมน้อยเนี่ยสามแปดแปดกับหนึ่งห้าแปดแปดมันซื้อได้ก็ มันก็คุ้มกว่าเราไปเติมเองนะ มันก็คุ้มกว่าไปซื้อเองอะ่ะ เนี่ยเทียบมันเนี้ยสองร้อยหกอันก็พันสองเลยใช่ป่ะมันอย่างอื่นก็ตกประมาณสามร้อยก็ก็มันก็คุ้มอะ่ะ ยิ่งไอ ไออันที่เราควรเลือกน่าจะเป็นคุณธรรมเพราะคุณธรรม up level มันใช้เยอะมาก แล้วมันใช้เงินอีแปะเนี่ยเยอะมากเนี่ยเห็นไหมเงินหมีไม่เคยพอเลยไปรูดคุณธรรมยังไง อี เอ็กซ์ พี ก็ไม่เคยพออัพนะครับหมีคิดว่าคุณธรรมหรือเมื่อจะเอาใบ skill ก็ได้ใบ skill อัพไม่พอเหมือนกันใบ skill มันแลกได้เอ่อต่อมันมันมีจำกัดต่ออาทิตย์นะเนาะใบม่วงอะ ถ้าเป็นหมีหมีแลกตามนี้นะแต่แล้วแต่เพื่อนๆเพื่อนๆขาดอะไรเพื่อนๆก็เลือกไปนะครับไม่มีอะไรผิดถูกนะ ร้อยเจ็ดเก้าถ้าเกิดสมมติเลือกสามอันหมีก็เอาหมีก็แนะนำว่าเอาเป็นสมบัติดีกว่าครับสมบัติมันบวกเยอะกว่าสมบัตินี่คือมันขึ้นแน่นอนหมีพูดถูกไหม เพื่อนๆจะเอาเป็นใบ skill ก็ได้หรือว่าจะเอาเป็นคุณธรรมก็ได้นะอันนี้เพื่อนๆเลือกเอา อ่ะต่อไปธงธงเนี่ยกับไอ้ลูกแก้วลูกแก้วม่วงไม่ต้องถ้าเกิดเป็นลูกแก้วทองเอาถ้าธงเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆเล่นจกเนี่ยมันเน้นทหารมาเพื่อนๆก็เอาทหารมาเพราะว่าเราจะต้องเอาเอาไปอัพทหารมาเนี่ยถ้าเกิดเป็นทหารส่วนตัวมันใช้ประมาณสามนะครับเดี๋ยวมีให้ดูนะ มันใช้เยอะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยนะเนี่ยใช้อย่างละสามแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆแบบอ๋อจะไม่เอากิจกรรมนี้ก็ได้เดี๋ยวอีกไม่นานก็จะมีกิจกรรมแจกธงทองเรื่อยๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่รีบนะแต่ถ้าเกิดรีบอยากเก่งก็จัดไปได้เลยครับ อันนี้หมีก็คุณธรรมเหมือนเดิมอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆอ่ะเพื่อนๆขาดอะไรเพื่อนๆก็เลือกแต่จริงๆถ้า ถ้าเอาแบบพลังเยอะจริงๆน่าจะเป็นไอ้นี่มากกว่าเนี่ยหินแดงอ่ะหินแดงบวกพลังเยอะกว่านะ แต่หินแดงวันหนึ่งมันก็ได้เป็นหมื่นอยู่แล้วไงหมีก็เลยแบบเออ เอาคุณธรรมดีกว่าคุณธรรมไม่เคยพอเลย อ่ะต่อไปแพ็คซื้อตรงสุดหรูนะครับอันนี้ก็อันไอ ไม่รู้ว่าของหมีหมีก็เอาไอเนี่ยแหละเมล็ดทองดีกว่าเพราะว่ามันสามารถเอาไปปลดเลื่อนขั้นอาวุธได้นะครับอาวุธเกราะเสื้อที่เป็นของทองอ่ะเพื่อนๆพยายามโฟกัสก่อนเลยคือเอาเอาให้หกดาวก่อนเลยตัว damage สองหรือสามตัวแค่นี้แหละมันจะได้เปรียบมากนะครับ อีกสองอ่ะหมีก็เอาคุณธรรมเหมือนเดิมนะแล้วแต่เพื่อนๆเลยเพื่อนๆเพื่อนๆอยากเอาตั๋ว skill เอาหินผลึกแดงก็ได้ไม่อะไรผิดถูกนะอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆขาดเลย ต่อไปแพ็คซื้อตรงเลือกสรรอันนี้ก็ขอแนะนำให้เอาอาวุธนะมีรู้สึกว่าเออ พลังโจมตีมันออกยากสุดแล้วอันอื่นอะหมีออกหมดแล้วแต่ไอโจมตีเนี่ยยังไม่ออกเลยนะ อันนี้หมีก็เอาคุณธรรมคุณธรรมเหมือนเดิมครับหรือว่าเพื่อนๆจะเอาใบ skill ก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆเพราะใบ skill มันใช้เยอะมาก แถมเราต้องพยายามไปอัพตัวหลักกว่าจะเต็มตัวหนึ่งนานมากหมีพูดถูกไหมครับแล้วก็ค่อยอัพไปอีกสี่ สี่ตัวอัพค่าเฉลี่ย ให้เพื่อนๆเลือกระดับความสำคัญนะตัวตัวไหนที่เป็นตัวแบกก็ควรจะอัดก่อนนะครับ อันนี้ถามถ้าเกิดเอาตั๋วการนี้หมีก็ยังแนะนำว่าเอาสมบัติเพราะว่าสมบัติเนี่ยเปิดไปเนี่ยเราใส่คือพลังต่อสู้ขึ้นด่วนๆเลยไม่ต้องเสี่ยงถูกไหมครับอ่าต่อไปในส่วนแพ็ค แพ็คไอ้นี่นะเขาเรียกว่าอะไรนะเอ่อวางแผนเนี่ยอันเนี้ย มันจะมีสามอย่างให้เลือกใช่ป่ะหมีแนะนำให้เอาวางแผนครับเพราะว่าวางแผนเนี่ยทองเนี่ย ต่อให้เพื่อนๆไปลงดันทองมันก็ไม่ได้ drop ง่ายนะอย่างวันนี้หมีลงไปแปดรอบก็ไม่ drop เมื่อวาน drop มาอันนึงคือเฉลี่ยลงประมาณสองวัน drop อันนึงอะแล้วกว่าจะ drop อันนึงตรงสายเรายากถูกไหมอันนี้หมีแนะนำถ้าถ้าจะเลือกถ้าจะเอาอะเอาเป็นแผนลบดีกว่าครับ ถ้าเกิดเอาแบบใช้ยาวๆเลยแบบไม่ต้องคิดมากก็เอาปลาไปเข้าใจง่ายดี เข้า damage ก็สิ่งแล้วแต่เพื่อนๆ อ่ะสรุปหมีก็ถ้าเกิดหมีจัดเองหมีเลือกตามนี้แต่ว่าเพื่อนๆอาจจะแบบเห็นต่างจากนี้แล้วก็ไปจัดเองก็ได้นะครับอ่ะเผื่อคลิปนี้หมีจะมีประโยชน์กับผู้เล่นไม่มากก็น้อยนะครับอยากให้หมีทำไกด์เกี่ยวกับ Samkok tactic มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับแต่หมีอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะแต่ว่าใครขออะไรทำให้หมดแน่นอนนะครับอ่ะแล้วเจอกันนะครับ